สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงจิตตานุชเดิมคลัง เลขที่ สิบหก ป ห้าทับแปด วันนี้จะมาอ่านหนังสือนิทานเรื่อง ครอบครัวของปุ๊กกับปิ๊ก กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเด็กผู้ชายสวมหมวกสีแดงชื่อว่าปิ๊ก ปิ๊กอาศัยอยู่กับแม่ พ่อ และพี่สาว พี่สาวปิ๊กชื่อปุ๊ก ทุกๆเช้า ปุ๊กกับปิ๊กนำผักที่ปลูกไปให้คุณป้าข้างบ้าน ขอบใจจ้ะ ผักของปุ๊กกับปิ๊กอร่อยที่สุดเลยนะ คุณป้าข้างบ้านบอก งั้นป้าขอเป็นลูกค้าของปุ๊กกับปิ๊กทุกวันเลยนะจ๊ะ คุณป้ายิ้มและยื่นเงินให้ จากนั้นปุ๊กกับปิ๊กจะช่วยกันนำผักไปขายที่ตลาด ทุกวันปุ๊กกับปิ๊กสนุกกับสวนผักและการขายผัก ปิ๊กรักผักจังเลย ปิ๊กดีใจและตะโกนเสียงดังพร้อมชูมือทั้งสองข้าง ปุ๊กรักผักจังเลย ปุ๊กดีใจและตะโกนเสียงดังพร้อมชูมือทั้งสองข้าง ปุ๊กกับปิ๊กต่างหัวเราะอย่างมีความสุข สองพี่น้องปุ๊กกับปิ๊กถือเงินนำไปฝากที่ธนาคาร มือทั้งสองถือกระปุกไว้แน่น เดินไปยิ้มไปอย่างมีความสุข ขอบคุณค่ะ